สวัสดีครับ ผม Utah ที ดี นะครับ วันนี้อยากจะกลับมาทำเรื่องผ้าม่านกันดูนะฮะ จริงๆแล้วผ้าม่านเราสามารถขึ้นกันได้หลายวิธีนะครับ แต่จริงๆแล้ววิธีที่น่าสนใจของผมที่คิดขึ้นมาวันนี้ก็คือ เราสามารถดึงผ้าม่านแบบเรียลไทม์ได้นะฮะ คือ คล้ายๆว่าใช้คำสั่งสเกลแล้วก็ใช้คำสั่ง move เนี่ยดึงผ้าม่านให้สะบัดไปทางซ้ายไปทางขวาทำให้มันหด จัดให้ผ้าม่านมันย้วยลงไปยังไงก็ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญมันเป็นแบบเรียลไทม์นะฮะ คือพอเราขยับแล้วก็โมเดลจะขยับตามเลย มาดูกันเลยครับว่าโมเดลเป็นยังไง ตอนนี้ผมทำได้ทำเสร็จไปแล้วนะครับ ลองดูนะครับ ผมจะลองใช้คำสั่งสเกลดึงผ้าม่านตรงคานตรงนี้ดูคานตรงสองอันนี้เดี๋ยวเราจะไม่ render นะฮะ เราทำโมเดลตัวอื่นออกไป อันนี้ผมจะลองบีบผ้าม่านให้แคบลงเห็นไหมฮะ แล้วผมจะลองจัดผ้าม่านไปทางขวา อ่า ดึงผ้าม่านขึ้นนิดนึง จะเห็นว่าเกิดรอยยักษ์ข้างบนนะครับ ถ้าดูกันจริงๆ หรือจะดึงผ้าม่านให้มันยืดลงมาหน่อยนึง หรือว่าจะจัดไปทางซ้าย เห็นไหมฮะ คือข้อดีของมันก็คือมันขยับแบบเรียลไทม์นะครับ เราไม่ต้องปั้นโมเดล แล้วก็คล้ายๆเราดึงด้วยมือได้เลยนะครับ จะดึงให้ข้างบนเนี่ยยืดออกไปอีก หดเข้ามาหน่อยก็ได้ ตอนนี้ผมจะหดลงมาหน่อย หรือจะดึงให้มันยืดออก แล้วหรือจะเคลื่อนไปทาง หรือจะเคลื่อนไปให้เป็นผ้าม่านแบบแขวนด้านข้างนะครับ เห็นไหมครับ ผ้าม่านก็จะขยับแบบเรียลไทม์เลย เห็นไหมฮะ ทีนี้เรามาลองทำกันดูครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะทำกันจริงๆเนี่ยเราจะทำกันยังไงนะครับ ครับ อ่า โอเค ก่อนอื่นเริ่มต้นเลยเนี่ยเราจะไปที่ Front View นะครับ ผมจะสร้าง plane ขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ คลิกสร้างใน Viewport เลยครับ ผมสร้างที่มุม front นะครับ ผมใส่ Segment เนี่ย อ่า ผมใส่ขนาดก่อนดีกว่า ใส่ขนาดด้าน length เนี่ยเป็น สอง เมตร ให้เขาสูง สอง เมตรนะครับ แล้วให้หน้ากว้างเขากว้างที่เมตรหนึ่งนะครับ พอสร้างเสร็จแล้วเนี่ยผมกด Z เพื่อ Zoom Fit View นะครับ ก็จะเห็นในมุม Perspective ก็จะมีผ้าม่าน คราวนี้เนี่ยผมจะใส่กด เอฟ สี่ ให้เห็น Segment ครับ ตรง Length เนี่ยผมจะใส่ Segment ไว้ที่ สี่สิบ นะครับ แล้วก็ตรง Width เนี่ยก็คือหน้ากว้างผมก็ใส่ไปที่ สี่สิบ เหมือนกันจะได้มี Segment พอให้เราสามารถดึงผ้าม่านได้สวยงามนะครับ ทีนี้ผมขยายหน้าจอมานิดนึงนะครับ แล้วไปที่รูปฟอนต์ ของตัวผ้าม่านที่เราเขียนปิด grid line ไปก่อนครับ คราวนี้จะเห็นว่าจะมีลาย segment ที่เป็นตัว segment ของชุดแรกนะครับ คราวนี้เราก็จะมาเขียนกล่องตัวหนึ่งเป็นกล่อง control เหมือนที่เห็นในตอนแรกนะครับ ผมใช้ snap เพื่อใช้มันแม่นยำ แล้วก็ snap ไปที่ box ตัวบนด้านบนนะครับ ทีนี้เวลาเราเขียนเนี่ยควรจะใช้ auto grid ด้วยนะครับ เพราะ box ตัวนี้จะได้ไปเกาะอยู่บนเนื้อผ้าพอดี โอเค ผมเขียนไปแล้วก็ไป ปึ๊บ อ่า แล้วใส่ความหนาไป ทีนี้ก็จะถ้าไปดูในมุม perspective ก็จะมี box ตัวหนึ่งที่ไว้คุมความหนาของผ้านะครับ ขยับให้เข้ามาอยู่ตรงกลางนิดนึง อยู่ตรงกลางของตัวผ้าจากมุม top นะครับ โอเค แล้วทีนี้ผมจะไปที่มุม front อ่า บอลวิวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ copy ของอันนี้ลงมา เพราะ segment จะเท่ากันหมดนะครับ นี่ผมก็จะกะว่าเออตัวค่าตัว control ที่สองเนี่ยผมจะไว้ตรงไหนดีเพื่อให้ผ้าม่านมันถูกรัดนะครับ ผมจะไว้กลางๆหน่อย แล้วก็มา snap แล้วก็มา snap segment ตรงนี้นะฮะให้มันพอดีกันนะครับ กับตัว segment control นะครับ เล็งให้มันโดน segment นะครับ คราวนี้เนี่ยไปที่ผ้านะครับ ใส่ modify นะครับ ตัว modify แล้วไปที่ modify แล้ว modify ที่เราใส่เนี่ยหาคำว่า cloth นะครับ เพื่อจะสั่งให้เขาเป็นผ้านะครับ ให้ plane ตัวนี้กลายเป็นผ้า ไปที่ object property ครับ สั่งที่ plane นะครับ แล้วสั่งให้เป็น cloth นะครับ เลือกเป็นผ้าแบบไหนก็ได้นะครับ แต่ผมถนัด default นะฮะ จะได้ไม่ต้องยุ่งยากวุ่นวายมากนัก กดโอเคออกมาครับ ทีนี้เราต้องมากำหนด node ให้เขาก่อนนะครับ ให้เขาติดกันระหว่างตัว control กับตัวผ้านะครับ ไปที่รูดลงมาครับ หากดปุ่มบวกที่ปุ่ม cloth ครับ แล้วคลิกคำว่า group นะครับ ลาก vertex นะครับ ที่เป็นชุดที่อยู่ใกล้กับตัวคานเรามากที่สุดนะครับ คลิกคำว่า make group ไปครับ แล้วกดโอเคนะครับ ทีนี้ตอนนี้เราต้องคลิก node ให้เขานะ กด node อีกทีนะครับ แล้วคลิกให้โดนกล่องสีเทาๆของเรานะครับ ตอนนี้ node control แรกได้สร้างขึ้นมาแล้วนะครับ node control ที่สองให้ลากชุดที่อยู่ใกล้กับตัวกล่องตัว control ที่สองนะครับ make group เหมือนเดิมครับ แล้วก็อย่าลืมคลิกที่ node เพื่อเพื่อให้ node เป็นกล่อง control เราสังเกตได้จากตรงนี้นะครับ จะมี dialog box ว่ากรุ๊ปที่หนึ่งถูก control ด้วยอะไรกรุ๊ปที่สองถูก control ด้วยอะไรนะครับ ออกมาจาก cloth ครับ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเรามาลองดึงกันดูครับ จริงๆแล้วขั้นตอนก็มีง่ายๆแค่นี้นะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยโอเค ผมเข้าไปในมุม perspective นะครับ เวลาดึงจะได้เห็นใน perspective นะครับ คลิกไปที่คำสั่ง simulate local นะครับ จะเห็นว่าผ้าเนี่ยมันจะหย่อนลงมาแล้วนะฮะ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ทีนี้พอกด simulate local ปุ๊บ เรามาดึงกล่องบนกันเลยครับ ลองดู เห็นไหมฮะ กล่องบนผ้าก็จะถูกรวบเข้ามาแล้ว โอเค ตัวที่สองเรามาดึงกล่องล่างครับ จะต้องเล็กกว่ากล่องบนนะฮะ ดึงเข้ามารวบเข้ามานะครับ โอเค ตอนนี้ผมกล่องบนผมขอขยายหน่อยหนึ่งจะได้ไม่ยับมากนะครับ แล้วก็ดึงกล่องล่างนะครับ รวบเข้าไปครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็เคลื่อนที่จะเหมือนกับที่ผมทำตอนแรกเลย เพราะว่าเป็นขั้นตอนการเดียวกันและ modify เดียวกัน เราสามารถดึงผ้าม่านไปข้างบนก็ได้ แล้วก็จะยับลงมาหน่อย ถ้ารู้สึกผ้าม่านไม่ตึงก็ดึงลงมานะฮะ เราสามารถดึงได้จากตรงนี้เลย รวบมันเข้าไปครับ ก็คือตอนนี้ก็คือจัดตามจินตนาการของเรานะครับ อยากให้ผ้าม่านมันย้วยยังไงอะไรยังไง แล้วเคลื่อนที่อยู่ตรงไหนเนี่ย ทาง ทางเราตัวเราเองเนี่ยสามารถจัดได้เลย จะเห็นว่ามีร่องความยับร่องความอะไรเสร็จ real time เสร็จแล้วเนี่ยก็คลิกขวาแล้ว convert เข้าเป็น polygon model นะครับ เราก็จะเสร็จได้โมเดลผ้าม่าน ก่อนที่จะ convert polygon model โทษนะฮะ ต้องเอา simulate local ออกก่อนนะครับ ให้เขาเข้าอยู่การ simulate นะครับ คลิกขวาแล้ว convert to poly นะครับ คราวนี้เขาจะเป็น polygon model นิ่งๆครับ ให้เราเอาไปใช้งานได้เลย ครับ ก็อันนี้เป็น tutor สั้นๆนะครับ ลองทำกันดูครับ ไม่มี น่าจะทำได้กันทุกคน ไม่น่าจะติดปัญหาอะไร ส่วนเรื่องคอร์สเรียน ทรี ดี ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาได้กับตัวผมนะครับ ยังไงเข้าไปดูกันได้ที่เว็บ utahtd dot multiply dot com นะครับ สะกดนะครับ U T A H T D ตัว T แล้วก็ตัว D นะครับ จุด multiply dot com นะครับ ทวนอีกทีนะครับ U T A H T D จุด multiply dot com นะครับ ยังขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังกันครับ